สวัสดีครับ Carbright Products นะครับวันนี้ <coughs> จะรีวิว รถ Toyota Vigo นะครับ รุ่น cab เปิด cab ไม่ได้นะครับ มาทำหุ้มเบาะเบาะ cab นี่ผมให้ดูนะครับ หลังจากเสร็จแล้ว แต่ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูฟองน้ำก่อน นี่ฟองน้ำฉีดขึ้นรูป จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ฟองน้ำฉีดขึ้นรูป นะเพราะว่างานขึ้นโมขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้ นี่ข้างในเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างในนะครับให้ผมถ่ายดูจะเห็นโครงเหล็กอยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ร่อง นะครับ ใช้เป็นสิบสิบปีนะครับ พวกนี้จะไม่ยุบตัวเหมือนฟองน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับทำเหมือนเบาะหน้าที่เป็นโรงงานประกอบรถยนต์ นะครับ ฟองน้ำฉีดจะเป็นประเภทอย่างนี้นะครับ บางคนไม่เข้าใจ เอ๊ะทำไม ของคาไว้ทำไมราคาจึงสูงเนี่ย เพราะว่าเจอฟองน้ำฉีดนี่ <laughs> นะครับ ต้นทุนสูงมากนะครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราพัฒนางานสินค้าไปนะครับนะท่านก็ได้สินค้าที่ดีขึ้นนะครับ เราก็ให้มันจุดที่คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับ อันนี้หุ้มเบาะเราทำแบบสวม สวมทับของเดิม สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ ใช้ได้ไนลอนเย็บ อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับนี่ สวมนะฮะผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับว่า ไม่ได้มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นสวมนะครับ แต่ว่า ตรงกลางก็อาจจะมีจุดยืดหยุ่นบ้างอย่างนี้นะฮะแต่ภาพผิวเผินนี่จะมองแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมนะครับ รุ่นนี้แคปเปิดไม่ได้ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่ นี่นะครับ ข้างในนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดข้างหลังรับแรงซับนะครับผ้าผ้าทีคอร์ดนี่เนี่ยอย่างนี้นะฮะรับแรงซับฉะนั้นใช้ได้เป็น หลายๆปีเลยนะครับ ที่ผ่านมาทางร้านนี่ลูกค้าแปดปีก็ยังยังใช้งานได้ดีอยู่ นะครับเนี่ยเบาะแคปข้างหลังนี่นะครับถอดพนักพิงเดิมออกเอาของใหม่เข้าไปแทนที่นะครับ ข้างในก็จะเป็นโครงเหล็ก แล้วก็ล็อกน็อตสองข้างซ้ายขวา เปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างนี้เปิดใช้ดูนะครับ นี่นะเนี่ยเปิดอย่างนี้ก็เอาเครื่องมือได้นี่อย่างนี้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับ นะใส่ไปก็ปิดงับลงไปเลยอย่างนี้ นะครับสะดวกสบาย นั่งสบายนะ เราทำให้มันเชิดขึ้นนะครับ เชิดขึ้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ ฟองน้ำก็จะไม่ยุบนะครับ อย่างนี้นะฮะให้ช่างเขานั่งนะครับ อันนี้เบาะแคปเนี่ยพื้นที่มันจำกัดนะครับ เราทำให้มันใหญ่มากนั่งเอียงมากก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนขับนะขาก็จะติดเอานะครับ ถ้าคนขับตัวสูงนะถ้าคนขับตัวเตี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับ เราออกแบบไว้อย่างนี้ครับ คนที่ใช้รถกระบะนี่กำลังสร้างตัวเองนะครับคือพ่อขับเมียนั่งหน้าลูกนั่งหลัง ถ้าความสูงไม่เกินร้อยหกสิบนี่ก็นั่งสบายๆนะครับ นี่มาพร้อมกับปูพื้น นี่ปูพื้นนะครับ ตัดรูปตรงรุ่น ตัดลงแนวเบาะแคปทั้งหมดนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะลงตัวหมดเลยนะครับ ทั้งส่วนหน้าส่วนหลังนะครับ ดูฮะ ไม่มีการตัดแต่งไม่มีเกยอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราคำนึงถึงคุณภาพมากที่สุด ถ้าเป็นงานของทางร้านเราเนี่ยนะฮะตัวหนาเนี่ยหนังเกรดตัวเดียวกับตัวที่เราทำเบาะเลยนะครับฉันไม่ต้องห่วงว่าจะได้คุณภาพเกรดไม่ดีนะครับ เพราะว่าราคาก็เป็นตัวกำหนด บางคนบอกเฮ้ยทำไมคุณขอราคาสูง แต่ว่าเราก็ให้งานเกรดดี ไม่ใช่เอาตัวเกรดถูกแล้วมาขายราคาสูง อย่างนั้นมันก็ไม่เป็นธรรมกับลูกค้านะครับ ถ้าชอบสินค้าตัวไหนเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะนี่ลาดพร้าวอยู่ร้อยยี่สิบสี่มีห้องรับรองลูกค้านะครับ สะดวกสบายจอดรถสะดวกกว้างขวางอ่ะ รอรับกันได้เลยนะครับหรือโทรมาคุยก่อนได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เป็นรถกระบะแคปนะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ ถ่ายรถ คันนี้นะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ